สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนครับ ในคลิปนี้อยู่ในหมวดของเลขจากสูตรนะครับพี่น้องชื่อชุดว่า เทพพยากรณ์นะครับ สิใส่งานงวดนี้เป็นงวดที่หกแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะไปรับชมข้อมูลต่างๆกันเนาะแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะครับ ใน หางวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง สูตรนี้เขาสามงวดนะครับผิดสองงวด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเขาล่างเนาะ มาชุดรองนะครับมาชุดรอง อ่าตัวเน้นเนี่ยมาเป็นคู่โต๊ดนะครับมาคู่โต๊ดเนาะ ต่อมาครับ อ่า หนึ่ง กุมภาหนึ่งกุมภาเนี่ยก็มาแต่คู่โต๊ดเนาะชุดเน้นนะครับมาแต่คู่โต๊ด บ่เข้านะครับ ต่อมา สิบเจ็ดมกรานะครับอันนี้มาบนล่างนะครับมาชุดเน้นทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วก็สองมกราเนาะบ่เข้านะครับ สองมกรานี่ก็เข้าคู่โต๊ดเด้อพี่น้อง ชุดเน้นเนี่ยเข้าคู่โต๊ด แล้วก็ สิบหกธันวาเนาะ งวดแรกที่ลงกับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ ชุดเน้นเนี่ยเข้าล่างชุดร่องเนี่ยเข้า บนนะครับ มามาเบิ่งของงวดนี้ครับเป็นงวดที่หกแหละ นะ เดี๋ยวเราไปที่ชุดร่องก่อนนะครับว่าชุดร่องสิมีเลขตัวใดแน่เนาะ ชุดร่อง มีศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้าออกไปแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าสิมาอีกบ่เด้อ ศูนย์ห้า อ่าศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง อ่าหนึ่งสี่ ชุดนี้รวมเลขเบิ้ลเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง แต่ว่ากะงวดที่แล้วก็บ่เข้าวะ ไปคู่โต๊ดเนาะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ สองสี่ สองแปด สามหก สามแปด อ่าสี่สี่ หกห้า หกแปด อ๋อมันมีอันนี้นะ <coughs> อันนี้มีสามหานำด้วยพี่น้องครับ สามห้า แล้วก็ หกห้าหกแปด เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด นะมันสิ ยาวเกินกระดาษเนาะเขียนไว้นี่นะแล้วก็มี แปด สี่ นะมันจะได้ เห็นพอดีเนาะบ่ได้เลื่อน บ่ได้เลื่อนกล้องนะครับ เดี๋ยวนะเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด แปดสี่โอเคชุดรองมีแค่นี้นะครับ มามาเบิ่งชุดเด่น ชุดเด่นก็มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด สองสอง สองสาม สองหก สามสี่ สามเจ็ด สี่ห้า หกสี่ อ่าเจ็ดหก อ่า แปดห้า แปดเจ็ด เก้าเจ็ด อ่ะเบิดแล้วนะครับ สมมติถ้าบ่รวมเลขเบิ้ลนะพี่น้องเลขเบิ้ลนี่มีสองสองเนาะหนึ่งหนึ่ง สี่สี่เจ็ดเจ็ดนะครับ ถ้าบ่รวมเบิ้ลมันสิมีจักชุดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดชุดนะครับ อ่ะมีอยู่ยี่สิบเจ็ดชุดเนาะในงวดที่ผ่านมานี่ยี่สิบห้าชุดนะครับบ่รวมเลขเบิ้ล วันนี้เลขหลายก็เก่าสองตัวนะครับ อ่ะปรับกล้องหน่อยนึงนะ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าสูตรนี้นะครับชุดนี้เนาะผมก็คาดหวังว่ามันสิเดินดีคือ คือชุด รวย ชุดรวยบนล่างเนาะหรือ สูตรในตำนานนะครับเพราะว่าเลขมันหลายกว่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็มันรวมเลขเบิ้ลเข้าไปแล้วนะมันก็ ส่งหลายขึ้นมาอีกนะครับ คิดว่ามันสิเข้าเข้าต่อเนื่องกันคักอยู่นะครับแต่ว่า มันก็บ่ได้แบ่งบนแบ่งล่างเนาะต้องหาเลขเด่นบนเด่นล่างมาจับอีกรอบหนึงนะครับ เดี๋ยวรอพี่น้องรอ สถิติความแม่นยำเกินจาก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนค่อยตามก็ได้เนาะอันนี้เก็บเป็นข้อมูลเก็บเป็นสถิติเอาไว้เบิ่งก่อนนะครับรอจังหวะมันเดินเข้าต่อกันจากสามงวดสี่งวด เสริมความมั่นใจเนาะจะได้เลือกตามถึกนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุภูสุขคนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนาะ นอกจาก หมวดของหามาฝากแล้วเดี๋ยวเข้ามาเบิง สูตรเด่นบนล่างนะครับที่ เดินดีนะครับท่านได้ผิดเลยเนาะเดี๋ยวเข้ามาตามกันต่อเอ้ยไอเด่นบนนี่มีหลุดไปเข้าหลักร้อยงวดหนึ่งเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเดินดีนะครับเดี๋ยวมารับชมกันแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ